ฮัลโหลฮัลโหล
เจ้าของยัง
ไปไหนมาไหนเราก็เจอแต่หมา
ไป รีวิวลิ้นจี่หน่อยเนาะ
พาไปดูลิ้นจี่หน่อยเร็ว
ไปลูก
ไอ้ตัวเล็กอ้าว
ฮะ
ผมไม่ได้ตัวเล็กนะผมตัวใหญ่อยู่นะเหรอโอ้โหเหรอเอ้ยทำไมหน้าเหมือนไอโอจังคิดถึงไอโอเลยไปเก็บ ลิ้นจี่ปะเร็ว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  มาเร็ว ไม่มาเลย ตอนนี้เราอยู่นครพนมนะครับทุกคนเรามาสวนญาตินะครับ เรามาตอนนี้จะมาเก็บลิ้นจี่กันนะครับทุกคน โห ยังไม่สุกดี เอานายแบบก็นั่งแบบเยอะเด้อ คุณแล้วคุณแล้วคุณแล้ว อุ้ยมันสุกแล้วเนี่ยข้างบนน่ะนะ โอ้เอาถือถุงเนี่ย เนี่ยลิ้นจี่นะทุกคน มาแล้วมาแล้วบันไดมา <laughs> บันไดมา โอ้ยแห้งแบบกำลังสิเก็บลิ้นจี่เก็บได้บ่เนาะบัดตอนนี้เก็บ
โอ้บักคือบักคือ
บ่คือบันได
ใช่
นี่ กินสดๆเลยนี่อุ้ยมันยังไม่สุกอันนี้สุกแล้ว ถือ
โอ้ยตัวนี้ลูกใหญ่มากเลย
สิกิน สดๆจากต้นนะทุกคน
เอาตัด
ว้าว
ต้นนั้น
โอ้ยแสงเข้า
ก็ได้เอาต้นมาสุก
นี่
ผมไม่ได้ปลูก โย
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
หวานหรือเปรี้ยว
หวานหวานหวาน หวานจริง
เนาะ
หวานหวานอันนี้มันสุกแล้วไง ตอนแรกนึกว่าจะเปรี้ยวนะหวาน มา สดๆจากต้นนะทุกคน แบบแซ่บ อุ้ยน้องมาน้องมา
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย น้องตาตาขึ้นไปข้างบนแล้ว เอาที่สูงแล้วแซ่บๆเลย
จะเชียวอยู่เว้ย
โอ้ย เสียทั้งมุมเนี่ย ฮัลโหล เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเก็บกินเลยแล้วบัดนี้
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยซ้ำหวานนั่น มันก็หวาน ว่ายครับไม่มีอะไรเลยมันเลยว่างเปล่า
เนี่ย อันนี้หวานแท้ หวานแท้ 100%
มันต้องสีเข้มๆอย่างนี้ ถ้ามันสีเข้มๆอย่างนี้รอบ นี่จะหวาน
เนี่ย
แล้วข้างในจะเป็นสีชมพูเต็มหมดเลย สุกเต็มที่
เห็นไหม เนี่ย อะไรครับลูก ชิมไหมหวาน หวาน แซ่บ โอ้ยนั่งแบบกับแกบ่แล้วจักเถื่อ
จะกินจริง
น้องจะกินจริงเหรอครับ โอ้ผมไม่กินเลยเหรอผมกินไม่เป็นละผมนอนเฝ้าเฉยๆเหรอ
เอาที่ถุง
ถุงห้าบักใหญ่นึง
ใหญ่แล้วบ่ถูก
นี่ห้องรวมเห็นมันต้องถูก ว่าเต็มถุงนี่ก็สิเมื่อดอกแล้ว
เอาไปได้กินกันหน่อยสองหน่อย แม่น เรื่องนี้แล้วสิไปประทีป มาบ่ได้บอกแล้ว
อร่อย
บอก
อร่อยอร่อย
น้ำหมากไว้ไงน้ำหมาก หมากบ่ได้เลย แต่มันคำกับเอายายแล้วแนว มันเมื่อคำ
นี่อันนี้ก็หวานนี่นี่ เอาถือถุงไว้ <laughs> เฝ้าถุงนะลูกเฝ้าถุง กินอย่างเดียวเลยค่ะนี่ แบบแซ่บอ่ะ แบบมันสดๆนะมันอร่อยมาก
เก็บกินแล้วมันเก็บ
อุ้ยมันเน่า
กินแล้วก็แล้ว
อุ้ยยังไม่เน่า มันไม่ได้เน่าอุ้ย เราบาป โอ้โห เนี่ยไกด์ ของเรา
ไม่มันเก็บเอาเก็บใส่ถุงด้วยมันก็เก็บ
แซ่บ
โอ้ยเรื่องมันจะจำมันเนาะ เก็บกิน
แบบแซ่บอะ เนาะ ขนาด
ไม่ซื้อ ต้นไปปลูกอยู่บ้าน
เอาเชื้อแบบที่ตรงนี้
จะติดไหมอ่ะ
เราเอาเม็ดมันนี่ไปปลูก
อุ้ยเขาเห็นมันมีลูกออกลูกด้วยนะ
อ๋อเหรอ
แต่พื้นยังจะบอกขึ้นจะน่าจะกินแน่ได้กินเลย
อืม
4 ปี 5 ปีถ้าปลูกเม็ด แฟนได้สวนเอาผ่านมา
เอา
มีสวนมันนี่ดีเนี่ย
มันหวานทุกลูกอ่ะ จริง
หวานทุกลูกเพราะเรียกเอาลูก
เพราะว่าเลือกเอา น้องมาแล้วอีกตัวนึง
เดี๋ยวตัวมันแม่นกว่า
แซ่บ
แบบว่ามันเปีย
แซ่บอีหลีหวานหอม อร่อย
ถ้าส่วนมันแซ่บมันเขาเก็บไปอย่างว่าเขาได้หมูแต่เขาไปกิน มันบ่หวานหวาน
อร่อยมาก
สดๆเลย
แซ่บหวานหอม
แบบสดๆแต่ว่ามันบ่
กินไหมเอาคุณตากล้อง คุณตากล้อง ชิม
หวานแล้ว
แบบแซ่บอ่ะ อย่าเฮ็ดหนาคือสมนี่ล่ะ หวาน
เปรี้ยวๆหวานๆเอาจ่อย
ข้าวกระมุนบางตัวลูกมันน่ะ นี่ตั้งที่นี่หวานเนี่ย ถ้าแดงรอบนี่ลูกบอก <laughs> เนี่ย มันจะหวาน อร่อยไหมเมื่อกี้ เอออร่อยใช่ไหม อุ้ยกินเบิร์ดเป็น10หน่วยแล้วป่ะนี่ <laughs> ยืนกินปานต้นเจ้าของ <laughs> เก็บกินเก็บกินปานต้นเจ้าของเลย อ่ะพี่แจ๊คไม่กินเหรอ แม่แบบว่าทำงานเลย
โอกาส
ยากเด้อสิเก็บกิน
ไม่มีเลยเนี่ย
กี่ปี
บ้านเรา
นี่ทำไมถึงหลักฐานอย่างนี้นี่ โอ้
เนี่ย
ออก
เก็บเอาเก็บเอาปานเขาเจะของเนาะเอาไป
มันมาหนูจู
อุ้ยมันหวานว่ะม่วนทั้งรุมนี่หวานหวาน
งานบ่
พอแล้ว
พอที่กินไปเก็บเรื่องมันบ่สุกสิ ม่วนทั้งรุมนี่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 ด้วยนี่หวานแท้นี่
งานกับพี่เอา
กำลังกินเนาะ
โอ้ยกินอยู่
บอกว่าพิษเอา พิษกินมัน
กิน
กินเอา
เอาคุณตากล้องเอาไหม
เอาละ
แวะปตทไอ้เลยเสื้อเฟอ
กินหลาย
กินไรอะไร
น้ำแล้ว
ของหลายแบบนี้
อันพวกนี้ก็มีประโยชน์ตัวนี่ เก็บกินเก็บกินอันผู้มีประโยชน์อยู่ทั้งบันไดคุณเด้อ น้องหมากินเหรอได้เหรอ หนูกินได้เหรอครับทำไมหูสวยอย่างนี้อ่ะ
ต้นนี้ปีที่3เลยต้น
ต้นปลูกได้3 ปีแล้ว
3 ปี
3 ปีได้กินลูกขนาดนี้นี่
หรือออก3 ปีออกลูกมาสามรอบ
ได้3 ปีปลูกได้3 ปี
ปลูกได้3 ปี
3 ปีออกลูกเลยป่ะครับว่าไปตาเอาไปปลูกด้วย
3 ปีออกลูกนะทุกคนดูดูดูนี่ เดี๋ยวข่อยจะปลูกให้เบิ้งอีก3 ปีถ่ายกินน้ำข่อย
แวะซื้อต้นหน่อยเด้อเนี่ยเห็น
แวะซื้อต้น
ติดธงแดงอยู่
เออ แวะซื้อต้นก้อนค้ากลับ นครพนมนี่เองนะทุกคน
บอก FC หน่อยจีละ
บอก FC หน่อยสิล่ะ เอา
ท่านนอคร
FC ไดโอกับหญิงแว่นนะครับ คอยดูอีก3 ปีนะ เราจะได้กินลิ้นจี่ เดี๋ยวจะเอาไปฝาก FC
ถ้าน้ำไม่ท่วม
ถ้าน้ำไม่ท่วมก่อน
หน่วยเป็นกองอยู่
อันดับแรกก็ภาวนาให้น้ำจะสีท่วมซะก่อนก่อนสิได้กินลิ้นจี่
เดี๋ยวไปปลูก
น้องเป็นไรลูก มดกัดเหรอ
เดี๋ยวไปปลูกมันหลงอยู่จะต้น
มันสิบ่น้ำท่วมบ่ลุง
ลองเบิ่ง
มันอาจจะยันต้นลิ้นจี่เขาอาจจะบ่เกิดก็บ่อาจจะบ่ท่วมก็ได้เนาะ
อาจจะบ่ท่วม
มันก็หัวตัวเคย ตัว
ไปไหนไปน้องพอ ไปเอาแม่ไปเอาแม่
ถ่ายแล้วได้บัน
อืม
มีพันหนึ่งพัน
สอง
เลยกันนั่นยังไง หน่วยเนี่ยเขียว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย พ่อเอาต้นในน้ำเหลืองมาพ่อตาบอด
พ่อแม่ไม่จู
นี่นี่นี่
มันจุกมันอยู่ห้องรวม เนี่ย
เอาไปปลูกเอาไปปลูก
โอ้ยมดกัด
เอาตรงนั้นแหละ ตรงเกาะนั่นแหละ เอาไปปลูกตรงเกาะนั่นแหละ
ถูกทั้งเกาะ
ไอ้ปลูกเกาะไอ้น้ำท่วม
โอ้ยเจ้าเบิร์ดต้นมาเนาะคือน่าลง
ไอ้ปลูกเนี่ยมูนน่ะบอลทมดินมาเนี่ย ได้กินแน่นอน ไอ้ปลูกเนี่ย
ถุงเราใหญ่มากทุกคน สุดยอดสุดยอด ทำไมน้อง
ขาเหรอ
ทำไมน้องมาเฝ้าดีจังดูนอนดูดิ เนี่ยนอนค่อยหางค่อยขาไปอยู่กับคุณชายโอ้ไหม ไม่มดกัดน้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องทำไม เอาปากถู
พอแล้วบาน
พอแล้วเออพ่อ น้องบอกว่าพ่อถอน เก็บไปเบิดต้นแล้วสัน
ไม่เห่านะแต่พี่ตังมันเห่า
น้องน่ารักมากเลยนี่
เต้าไข่
แต่ว่าตอนที่เราไปนู่นถ้าเป็นตัวเดียวกันเห่าเลย
เนาะ
เห่าเราตอนที่ว่าเราไปวัดไอ้นั่นนะ นะ ใช่ไหม อะไรกัดปากหนูวะลูก
อันนี้รดน้ำยังไงครับต้อง ดูแลไหม เราเขาชอบน้ำ
ใช่ดิดูแลยังไง
หรือ
น้ำไม่เยอะเท่าไหร่
แบบ แต่ต้องให้น้ำทุกวัน
ครับต้องชุ่ม
การดูแลรักษาก็ไม่ยากเท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะถ้าใส่ปุ๋ย ขนาดนี้ก็หวานนะหวานฉ่ำนั่น ขนาดนี้
แสดงว่าปุ๋ยไม่ได้เท่าไหร่ ซ้ำนีร้านแล้ววะเรามาจะเราเป็นกรรมแล้ววะซ้ำนีร้านแล้ว
ว่า
ไปดูมังคุดดิเผื่อมังคุด
ไปรีวิวมังคุด
มังคุดยังไม่สุก
มังคุดแต่มังคุดยังไม่สุกหรอก
เดี๋ยว
มองไปแล้ว
นี่ดูต้นนี้นี่ สองต้น
นี่ต้นมังคุด นั่นก็ใช่ นี่ก็ใช่
อันนี้กี่ปี
อันนี้กี่ปีคะ
ประมาณ2 ปี
โอ้2 ปีก็โตแล้วเนี่ย น่าจะ2 ปี
อยู่ที่การดูแลนะมังคุด
บันไดไปเก็บ
อันนี้ดูแลไม่ได้มันใบไหม้
อืม ใบมันไหม้
ใบไหม้
มันขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะทุกคน
เราดูใบนี้ก็รู้ว่าดูแลไม่ได้
อืม ใส่ปุ๋ยหมัก
โอ้ ลิ้นจี่
เป็นโห อันนั้นหิวอย่างเดียวเลย มีการล้างมืออยู่เนาะเก็บกับเก็บฟรีกินก็กินฟรีล้างนั่นล้างมือยังมาล้างน้ำฟรีอีก ล้างน้ำเนี่ย
นครพนม
เอาห้องใหญ่ขึ้นหน่อยๆ
มัน
โอ้อันนี้
ต้นนี้เป็นยังไงนี่
เหมือนกันแต่ว่าคนละพันธุ์
บ่
ลิ้นจี่นี่นะมันบักม่วง
จี้เลยบ่ ตัวนี้บ้านง่วยเลย
อ๋อเนอะมองมาเมื่อกี้มะม่วงน้อย
ไม่ใช่ลิ้นจี่
บ้านหกม่วง
มะม่วงไกลๆเมื่อกี้
เออมันคนละพันธุ์
โอ้
หนอม่วย
อันนี้ออกแล้วตามด้วยอันนี้
โว้ยบึงหน่อยมันจีได้
ปุ่มเลย
คุณบักโดกนึงคุณเนาะทั้งเทิงคุณเนาะเป็นเขียวๆ
โอ้ต้นใหญ่มาก
อันแต่ต้นนี้ยังไม่สุกนี่นะ
ตัวนี้ยังบ่ทันได้
ต้นนี้น่าจะ
กินเลยกินเลย ตอนหน้าจะว่าอะไรเขาอันต่อ ซื้อบันไดไปยังมันแบบ
อะไรต้นอะไร
บักม่วงเอา
ต้อง
บักม่วง บักม่วงก็เสีย
อันนี้เหรอไม่ใช่บักต้องเหรอ
ไม่ใช่
นี่
ไหน
นี่
บักต้องอ๋อบักต้อง
ลองกอง ลองกองลองกอง
ลองกอง
ลองกองโอ้
เออต้นลองกอง
เพราะว่า
ต้นมองกลาง
อุ้ยดูดิรอบบ้านมีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
หลายตลอด
น่าอยู่มาก
ลองกอง โอ
ลอง้กองอ๋อใช่ใช่ตอนนั้นเรามาเก็บกินอยู่เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะ
ว่าเตี้ยด้วย
พ่อมาเอามะม่วงเนาะ มะม่วงกับแพงก็มี <laughs> นี่ไงมังคุด
อ๋อมังคุดมังคุด
ใครอยู่บ่มีลำไยเนาะแต่สิครบเลยเลยมังคุดลำไย มะเฟืองมะไฟ
มะไฟก็
มะไฟก็มี
ใช่ไหม
นี่ไงเธอ
นี่ไงมันกำลังจะสุกใช่ไหม
นี่มังคุด กำลังจะสุกแล้ว ดกอยู่นะเนี่ยเป็นเขียวเขียวเขียวๆอยู่ข้างล่าง
อืม
นี่ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะผลไม้รอบบ้านเลย ดูดิ บ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดสิปลูกได้บ่เนี่ย
มีอะไรมีของเรามีแต่อะไรนะมะม่วงกับชมพู่
ของเฮามีแต่บักม่วงกับชมพู่เฮาก็อยากได้เป็นสิล่ะไปปลูก บ่ต้องได้เก็บขายดอกได้เก็บกินก็พอ <laughs> ดูดิ ตอนนั้นเรามา ได้กี่ปีแล้วฮะ5-6 ปีแล้วไหม นะต้นนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
จะใหญ่กว่าเดิม
แต่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ลูกดก
มันก็ใหญ่กว่าเดิมอยู่
นี่กำลัง
ลูกดกด้วยเนี่ยดูดิ ลูกติดเยอะเลย เอาไปปลูกไว้โคกหนองนาพญาท่าคือสิไข่ไป
มังคุดอ่ะ โอ้
ปลูกให้มันติดปลูกไม่ติด
อันนั้นก็ไปปลูกแต่ทุเรียนทุเรียนกับว่าติด
มังคุดนี่ปลูกยากเลย
แล้วลิ้นจี่ตัว
ปลูกพอๆกันนะครับทุเรียน
โอ้
ปลูกยาก
โอ้ย
ขนาดทุเรียนเรายังไม่ติดอันนั้นก็ลิ้นจี่ กำลังออกลูก
อืม
ต้นจีอันนี้
มะม่วงก็มี
เป็นบดก
ไม่มีต้นยังอีกเลย
มะยมชิด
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 รอบบ้านมีแต่ผลไม้ น่าทานทั้งนั้นเลย
มะม่วง อันนี้มะม่วง
อันนี้มะม่วง อันยังวะ อันน้ำดอกไม้ เออ ใช่เหรอ
บ่แม่น
บ่แม่น มะม่วงยัง
จักพันหยังเนาะหน่วยมันหน่วยละกิโล
โอ้
มะม่วงยักษ์
ลูกใหญ่กว่านี้อีกแมันบ่ โอ้โห สุดยอดเลย ลูกใหญ่กว่านี้อีกอันนี้ก็ว่าใหญ่แล้วเด้
เป็นกิโล
พริกก็มี ดูดิ พริกก็ยังสวยเลยอ่ะ พ่อท้อมาดิ พ่อท้อมาดิ
น้ำดอกไม้นี่ต้น
เอออันนี้น้ำดอกไม้แต่ เออ น้ำดอกไม้ที่ใส่ละหน่วยมันรอตั้งแก่อยู่
เนี่ยมะยม
อันนี้มะยมชิดยังไม่มีลูก
อ่อน
อ่อนลงกว่า
มันอ่อนน้ำดอกไม้
แต่อยู่บ้านเฮาจนว่าสิเบิดต้นแล้วโอ้ยลุงโอ้ยลุงมาพ่อยุ่งยุ่ง
ดักแมลงวะ
ตั้งข้างพี่ข้างพี่เออ ไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้ แมลง
อะไร
อะไรแมลง
วันบ่
แมลงวันทอง
แมลงวันทอง
อ๋อที่ดัก
เขาไม่ได้เลี้ยงนะเขาดักไว้
ถ้าบ่มีตัวนี้บ่ได้กิน
โอ้ อุ้ย
ยังไง
ดูดิ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ลุงเฮ็ดจังไดหั่น
เฮ็ดดักเนี่ย
เอามันเข้าไปอ๋อมันเข้าไปทางนี้
มีตัวดัก
อืม
โอ้
อ๋อแล้วมันก็เข้าไปในนี้ด้วยอันนี้มันมีรูอยู่นี่ นี่มันจะเข้าไปในนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมข้างล่างอ่ะ
แต่ก่อนใส่แบบนี้ดัก
อ๋อมันบ่อยู่
มันจะเข้ารูนี่อยู่
อ๋อ
แต่บ่ได้ใส่ยาล่อมันก็เลยบ่เข้าตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ใส่ยาล่อตัวยาล่อนี่ตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ ยาใส่เป็นยาอย่าง
มันเป็นยาล่อแมลงวันทอง
อ๋อ มันมีโดยเฉพาะของมัน
โดยเฉพาะ
ความรู้ใหม่เลย
ความรู้ใหม่เลยเนี่ย พ่อเหรอภาษาอุ้ยน้อง น้องทำอะไร
ไปทุกคำอะไร
น้องไม่ความอะไรทั้งนั้น โอ้
เอาไม่ถุงส่วนตัวเหรอ
มีถุงอีกต่างหากพกมาพอมา
พกถุงม่วงเนาะ
พกถุงมาพอโอ้ย
ถุงที่พ่อว่าจะมาใส่อะไรกันน้ำโทรศัพท์คุณ
มี
อะไร
ไอ้ใส่แมลงวันทอง ไอ้น้องหาหนูป่ะน่ะ น้องทำอะไรนั่นค่ะ
เอียงกันเนี่ย
มะม่วงอย่าง ยังไม่
บอกมันยังไง มันเป็นกิโลคือว่าแล้วนี่ ยังอ่อนอยู่เลยนี่มึง
อุ้ยที่ดัก
ยังอ่อน
แมลงวัน แมลงวันทองดูดิ เออ ถ้างั้นไม่ได้กินจริงด้วยนะนี่ โอ้ มังคุดลูกสวยด้วยนะ
คุณหน่วยมัน
บัดมันสุกกว่ามาไหม สุกย่างมาสันลิ้นจี่สุกย่างแล้วไปว่าสัน
เอาจบคลิปอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทุกแล้วทุกแล้ว
โอ้เฮ้พร้อมกลับบ้านแล้วเราได้ของเต็มไปหมดแล้ว
สดๆจากสวน
สดๆจากสวน กินแซ่บอร่อยด้วย ไป let's go eat now อ้าวที่ถึงมาไว้แต่ว่าถ้าขึ้นไปบอกเจ้าของสวน
ได้ของกินแล้วกลับบ้าน
ได้ของกินแล้วกลับบ้านเลย